ไทยเขมรยังคงได้ดูหนังฟรีต่อเนื่องเป็นคืนที่ 3 เมื่อคืนเนี่ยเขาบอกว่าแม่อย่างน้อยเนี่ยทำให้เขมรเขาได้สำนึกซะหน่อยว่าก่อนหน้านี้ตอนที่ฆ่ากันเองเขมรฆ่ากันเองในประเทศแล้วอพยพหนีตายมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารในประเทศไทยเนี่ยจังหวัดสระแก้วเราโอบอ้อมอารีเปิดรับให้พวกคุณเข้ามาอพยพอาศัยอยู่เพื่อความรอดตายเพื่อให้มีชีวิตต่อไปดูภาพบรรยากาศเมื่อคืนต้องปลุกใจกันซะหน่อยเผื่อเขมรบางคนลืม
เจนีวาให้กับทหารและพลเรือน คนที่ได้รับการช่วยเหลือให้รอดชีวิตอาจเป็นตัวเขาก็ได้
ឬក៏គ្នាចាញ់សង្គ្រាមគ្នាលើកដៃទាំងពីរព្រមចុះញ៉មយើងហើយណាយើងមិនអាចយើងក៏គ្មានអឺទីអីនឹងទៅបាទ។
พื้นที่บริเวณชายแดนให้ปลอดภัย เพราะนั้นเราเนี่ยก็เดินคนละทางอย่างนี้ แต่ว่าบางครั้งเดินไปแล้วมันไปชนกัน เนื่องจากว่ามีปัญหาขัดแย้งกันเกิดขึ้น แต่ว่าวิธีการแก้ปัญหาขัดแย้งนั้น เราก็จะใช้วิธีที่จะพบกันครึ่งทางอะไรที่จะพอจะยอมกันได้เราก็จะยอมแล้ว
เริ่มแล้วนะครับสำหรับสารคดีแคมป์511 สมัยที่เขมรเนี่ยหนีตายและอพยพมาตรงบริเวณบ้านหนองย่าแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วของเราตอนนั้นเนี่ยยังอยู่ในเขตจังหวัดปราจีนบุรียังไม่ได้แยกออกมาเป็นสระแก้ว
ค่ะ
เราก็ตั้งศูนย์อพยพให้เลยวันนี้ก็เลยต้องฉายหนังกลางแปลงเพื่อฟื้นความทรงจำสำนึกเขมรซะหน่อย แต่ไม่รู้เขมรจะสำนึกหรือเปล่าฮะได้ดูหนังกลางแปลงและเป็นสารคดีที่บำรุงสมองเข้าไปเนี่ยโอ้บ่นกันอุบเลย
គឺនៅរួមគ្នាជានិច្ចគ្រប់ពេលគ្រប់វេលាទាំងអស់បន្លាលួសបងប្អូនបន្លាកង់ឡានបន្លាលួសបងប្អូននេះឃើញទេកង់ឡានបន្លាលួសអញ្ចឹងចង់បញ្ជាក់អញ្ចឹងថាបងប្អូនដឹងហើយថាបើសិនជាអានេះបើសិនជាមិនសុំទោសខ្មែរទេមិនចាក់ចម្រៀងភ្លេងខ្មែរសុំទោសខ្មែរទេតុលាការមិនបានទេហើយរោងកុននេះអត់មានកន្លែងប្រចាំងបងប្អូនកុនរោងកុនអី
ระหว่างเดินทางมาประเทศไทย
យប់នេះ អ្នកព្រៃច័ន្ទ មិនបានដេកទ
และที่นี่ก็เหมือนกันการค้นหาติดตามของ ICRC เป็นความหวังอย่างเดียวของพวกเขา
េ វា ចាប់ដើមហ ើ យ បងប្អូន អើយ ភូមិព្រៃ ច័ន្ទ
งานของแผนกค้นหาติดตามนั้นต้องมีการตรวจสอบเลือกเฟ้นชื่อสกุลกันอย่างไม่หยุดระหว่าง
នឹងក្បាល ប្រលប់ហ្មង ទាំងម៉ោង 7 ជាង
แล้วเขมร
เดิน
នេះអ្នក ព្រៃ
บอกว่า
ค่ะ
ច័ន្ទ មិនបាន ដេកទ
โอ้ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันอีกแล้วแบบนี้มันข่มขู่จิตใจทำร้ายทรมานกันเกินไปคือเราก็แค่ฉายหนังให้ดูฟรีทำไมดูเดือดร้อนอะไรกันนักกันหนา
េ វាចាប់
ทางฝั่งคุณกันจอมพลังนะคะที่เอาหนังไปเปิดคุณกันบอกว่าที่เปิดเนี่ยเป็นหนังสารคดีเชิงประวัติศาสตร์จะได้รู้ว่าเหตุการณ์ในอดีตพื้นที่ตรงนี้มันเป็นยังไงประเทศไทยเคยมีบุญคุณกับคนกัมพูชาอย่างไรบ้างในช่วงที่เขาลี้ภัยสงครามกลับมาแต่ว่าในช่วงระหว่างรอยต่อการเปลี่ยนฉายแต่ละเรื่องอาจจะสลับกับเพลงปลุกใจเพลงรักชาติบ้างแล้วก็ถามนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นที่มีนักสิทธิมนุษยชนเนี่ยออกมาร้องเรียนเรื่องต่างๆก็อยากจะถามกลับเหมือนกันว่าสิ่งที่กัมพูชาทำกับไทยเคารพสิทธิมนุษยชนบ้างไหม
เป็นการจัดเทศกาลหนัง นะครับ ครั้งแรกริมชายแดน นะเรา จะมีหนังนะที่เปิดตั้งแต่ช่วงค่ำยันช่วงเช้านะไฮไลท์ของการเปิดหนังก็คือนะการสอนเรื่อง การรำลึกถึงบุญคุณผู้มีพระคุณนะการสอนไม่ให้รู้จักการเนรคุณนะแล้วก็หนังเนี่ยก็คือจะมีช่วงที่เขมรเนี่ย เคยมาขอพึ่งใบบุญประเทศไทย เดี๋ยวเราจะเปิดให้คนเขมรได้ฟัง นะได้ดูแล้วทหารไทยดูด้วย เดี๋ยวเรานั่งดูไปด้วยกันโอ้ท่านยันเช้ายันเช้าหลายเรื่องโอ้จอใหญ่เครื่องเสียงเนี่ยแบบว่าบุมบัมบุมบัมเลยตอนมีสงครามเนี่ยเหมือนอยู่ในสงครามจริงๆวันนี้ต้องถามเขมรว่าตัวของเขมรเองเนี่ยนะรู้จักคำว่ามนุษยชนมากขนาด
โอ้ เรื่องมนุษยชนเรื่องมนุษยธรรม เขมรรู้จักไหมอันนี้ไม่รู้นะฮะเราก็เลยต้องมีการรื้อฟื้นความหลังฟื้นความทรงจำฉายภาพให้ดูแต่มันก็น่าจะดีนะได้ดูหนังกลางแปลงฟรีเนี่ยไม่ได้เห็นกันบ่อยๆ
อืม ครับ ไม่ได้ดูกันได้ง่ายๆนะตรงชายแดนแล้วก็ไม่รู้ว่าเรื่องบุญคุณอีกจะรู้จักสำนึกแล้วรู้จักคำว่าบุญคุณบ้างไหมแต่มีคนเขมรคนหนึ่งครับเขาก็ถ่ายคลิปแล้วเขาก็บอกว่าโอ้ยพวกเสียมอ่ะใช้หนังกลางแปลงอ่ะแต่คนเขมรไม่ได้ดูหรอกเพราะว่าเขาไปอยู่กันตรงนี้มีแต่ผมเนี่ยได้ดูแล้วก็ถ่ายคลิปไลฟ์สดไปด้วย
ឲ្យបន្លាលួសឲ្យនេះមើលណាបាទបងប្អូនទាំងអស់គ្នាឥឡូវនេះវាកំពុងតែប្រចាំងកុនបាទម៉ោងប៉ុណ្ណេះបាទប្រចាំងនេះប្រចាំងឲ្យខ្មោចមើលទេនៅបន្លាលួសឲ្យបន្លាលួសឲ្យនេះមើលណាមានន័យអីអត់ប្រយោជន៍អត់ប្រយោជន៍មែនទែនពួកអស់នេះបាទប្រចាំងពីម៉ោង7:25មិនដឹងចាប់ម៉ោងប៉ុន្មានទេណាតាមដានទាំងអស់គ្នាបាន
ศัตรูที่จับได้จะต้องได้รับความคุ้มครองและถูกกักตัวเป็นเชลยศึกถ้าบาดเจ็บจะต้องได้รับการรักษา
សកម្មភាព មួយនេះ មានតែ ចោលសៀមទេដែល ធ្វើបាន ហើយ សួរថា មានអ្នក ធ្វើបាន អត់ឥឡូវនេះខ្ញុំ ឈរនៅ នឹងផ្ទាល់តែម្ដងនេះណាហ្នឹងហើយហើយធ្វើវីដេអូជូនបងប្អូនមើលទៀតណាបងប្អូនគិតមើលទៅពិចារណាទៅហើយអន្តរជាតិមើលឃើញផងថាពួកវាកំពុងតែធ្វើអីបាទធ្វើអីខ្លះ
โอ้ถ้าคิดว่าไลฟ์สดไปด้วยคนก็น่าจะดูเยอะขึ้นคนดูไลฟ์สดจากทางบ้านของพี่คนนี้น่าจะได้ดูกันด้วย นี่ไงคนดูเยอะเลยทีนี้
ค่ะ คุณพี่หนังมันยาวขาตั้งกล้องแนะนำขาตั้งกล้องคุณพี่จะได้ไม่ต้องถือไว้ตลอดเพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องเอาแขนขับรถด้วย
โอ้ จะได้ไม่เมื่อย คือก็งงนะฮะก่อนหน้านี้เจอเสียงหลอนของผีไปก็โวยวายเจอเสียง F16 ไปก็บ่นคราวนี้ฉายหนังให้ดูยังจะบ่นอีกไม่เข้าใจเหมือนกันแล้วมันไม่ใช่แค่การบ่นอย่างเดียวคุณผู้ชมสิ่งที่เขมรทำคือ ต้องจัดฉากยังไงโอ้โหเป็นมลภาวะทางเสียงนอนไม่ได้แล้วก็ต้องจัดฉากว่าเอาลูกเด็กเล็กแดงผู้หญิงไปนอนที่เต็นท์ภาพนี้เลยคุณผู้ชมก็เอามาแชร์กันแล้วก็บอกว่าเนี่ยชุมชนบ้านหนองยาแก้วอำเภอโคกสูงที่เขมรลุกล้ำเข้ามาเนี่ยตอนนี้คนเขมรนอนไม่ได้เลย เดือดร้อนรำคาญทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเพราะว่าทหารไทยเปิดหนังให้ดูทั้งวันทั้งคืนเลยดูกันไม่ไหวรบกวนการนอนและเนี่ยคืนก่อนก็เปิด เพลงหลอนเสียงผีอีกอ้าวเนี่ยฮะ <laughs> มันก็ต้อง ต้องจัดฉากกันหน่อยเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวดูไม่น่าสงสาร
คุณผู้ชมคะบักบอย
มาแล้วเหรอ
อินฟลูเอนเซอร์ชาวกัมพูชาเห็นภาพข่าวก็บอกเอาที่สบายใจเลยและบักบอยบอกว่าวิธีที่ทำอ่ะชาวโลกเขาจะได้รู้ว่าประเทศไทยเป็นยังไงคนไทยเป็นยังไงและก่อนหน้านี้วันแรกคืนแรกถ้าจำได้พอเปิดเสียงเพลงผีเพลงหลอนแล้วคนกัมพูชาตกใจนึกว่าผีจริงไปจุดธูปบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์บักบอยบอกว่าไม่ใช่ เขาไม่ได้ไปขอขมาอะไร เขาจุดธูปสาปแช่งพวกเอ็งต่างหาก
ไอ้ที่เขาจุดธูปนั่นน่ะ นะเขาไม่ได้ขอมึงนะแล้วก็ไม่ได้ขอใคร ไอ้ที่ชาวบ้านเขาไปจุดธูปกันน่ะ เขาสาปแช่งพวกมึงนะไอ้ที่ไป รำคาญเขานะ ไปรุกรานเขา จุดธูปนั่นน่ะทุกคนก็คือสาปแช่งครับนะ เขาไม่ได้ไปขออะไรมึงหรอกสาปแช่งพวกมึงต่างหากนะ ก็
ก็ไม่เป็นไรถ้าจะสาปแช่งก็สาปไปเพราะว่าสุดท้ายแล้วอยากให้ดูว่านอกจากภาพยนตร์สารคดีกระตุ้นจิตสำนึกและเพิ่มรอยหยักในสมองเนี่ยคืนนี้ มี option พิเศษจากกันจอมพลังให้ลองดูหน่อยว่าเตรียมอะไรเอาไว้ให้นี่ภาพทางขวามือไม่ต้องดราม่านะฮะ หน้ากาก แล้วทำจากยางแล้วก็เป็นเรซินขึ้นมาแต่งให้มันดูเหมือนเท่านั้นเองไม่ได้เอาศพมาขึ้นจอทีวีอันนี้หน้ากากผีปลอมแต่คืนนี้คุณกันจอมพลังบอกว่าเผื่อจะมีเซอร์ไพรส์
ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ตั้งใจจะไปหลอกอะไรเขาเพียงแต่ว่าเราเนี่ยต้องเขาเรียกว่าสร้างความตื่นตัวให้กับทหารไทยถ้าเกิดแบบนั่งเฝ้าเวรใช่ไหมซึมซึมง่วงง่วงกาแฟเอาไม่ไหวมันจะต้องมีอะไรที่มันแบบเซอร์ไพรส์ให้อะดรีนาลีนมันหลั่ง
อ๋อ
เผื่อทีมงานสลับภาพอื่นได้นะ
หน่อย
เผื่อคุณผู้ชมต้องทานข้าวอยู่เดี๋ยวเขาตกใจ
เออ
อันนี้ของปลอมนะฮะเพียงแต่ว่าคือไม่ได้จะหลอกเขมรซะหน่อยแค่เอามากระตุ้นของทหารเราเอง
ครับ จะได้ตื่นตัวแต่ต้องแยกให้ออกนะอันไหนของจริงอันไหนของปลอมอันไหนหน้ากากผีอ่ะเพราะไม่รู้ว่ายังไงหรือเปล่าแต่มีคนเขมรคนหนึ่งเขาไปนั่งดูหนังกลางแปลงด้วยแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยแหละผลของการไม่ยอมมาขอขมาผีในแผ่นดินอธิปไตยของกัมพูชาฟ้ามันผ่าลงเครื่องฉายหนังกลางแปลงของเสียมแล้วเครื่องพังไปแล้วไม่รู้กี่อันบ้าทั้งคนฉายบ้าทั้งคนดู
បានទេកុំប្រមាថណាបាញ់បាទ មិញចាក់រឿងខ្មែរមិញតែបាញ់ផាំងឥឡូវមកចាក់ចម្រៀងប្រពៃណីខ្មែរចង់សុំទោសខ្មែរសុំទោសបារមីខ្មែរទឹកដីខ្មែរបងប្អូនបាទព្រោះអញ្ចឹងលើទឹកដីខ្មែរលើទឹកដីខ្មែរអត់បានទេកុំប្រមាថណាកុំប្រមាថទឹកដីខ្មែរជាទឹកដីអច្ឆាបាញ់បាទរយៈ
อย่าประมาท <laughs> ไม่จริง
มันมีฟ้าผ่าจริงเหรอ
ผู้สื่อข่าวที่อยู่ตรงนั้นแล้วก็ชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นตรวจสอบแล้วบอกว่าไม่มีทีท่าฝนตกฟ้าแลบฟ้าผ่า น่าจะเป็นใครสักคนที่ส่งผู้ชายคนนี้มาปั่นแถวนี้หรือเปล่ามานั่งแล้วคอยบอกว่านี่ไงเกิดเหตุอาเพศขึ้นแล้วไม่ยอมขอเข้ามาอธิปไตยของเขมร
อ๋อ อ๋อแต่ก็จำได้ว่าคือเมื่อวานมันมีฝนฟ้าคะนองจริงๆแต่สระแก้วรู้สึกว่ามันจะแห้งกริบเลยนี่
แดดสว่างจ้าเลยนะตอนกลางวัน
เอาคุณผู้ชมและเราก็ยืนยันนะครับว่าการฉายหนังกลางแปลง การเปิดเพลงปลุกใจหนึ่งคือเราทำบนผืนแผ่นดินไทยเหมือนอย่างถ้ากวางจะเปิดเพลงที่บ้านเนี่ยต้องขออนุญาตข้างบ้านไหม
ไม่ต้องขอ
เออ
แต่ถ้าไม่ดังมาก
เพราะว่ามันอยู่ในพื้นที่บ้านเรา
แต่นี้ก็เป็นพื้นที่บ้านเราไง
แต่ว่าแล้วที่เปิดดังเนี่ยก็เพื่อจะกระตุ้นไงกระตุ้นทหารเนี่ยให้มันแบบฮึกเหิมให้มันตื่นตัวตลอดเวลารวมไปถึงการฉายหนังสารคดีแคมป์511เนี่ยลองดูภาพสิจริงๆเขาเปิดให้ทหารเราดูไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขมรเลยนี่เห็นไหมนั่งกินขนมนะดูสารคดีจะได้รู้ประวัติศาสตร์ว่าตัวเองเนี่ย ต้องมาประจำการตรงบริเวณแนวชายแดนไทยเขมรที่สระแก้วจะได้รู้ประวัติศาสตร์พื้นที่ตรงนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง
และในภาวะฉุกเฉินดังกล่าว
That's what I've seen the account of Nong Samet for the first time.
เห็นไหม นอกจากได้ความรู้แล้วเนี่ยคืออย่าลืมนะเวลาคนที่อยู่ตามแนวชายแดนทหารเขาเครียดเขาเหน็ดเหนื่อยก็เลยต้องมีการเหมือนกับบำรุงขวัญซะหน่อย เปิดสารคดีให้ดูจะได้บำรุงสมองด้วยเปิดเพลงปลุกใจก็เน้นให้กำลังใจเจ้าหน้าที่แล้วเอาจริงๆคือสิ่งที่ทำเนี่ยเป็นกิจกรรมสำหรับทหารไทยสร้างขวัญกำลังใจเห็นไหมนั่งดูแล้วก็กินขนมกันไปเพลินๆเปิดภาพยนตร์สื่อต่างๆที่ขึ้นจอก็ฉายอยู่บนแผ่นดินไทยแล้วก็จัดขึ้นในพื้นที่ควบคุมของทหารไม่มีตรงไหนเลยละเมิดเขตแดนแล้วทหารทุกคนเนี่ยพอได้นั่งดูสารคดีเห็นไหมเมื่อก่อนเนี่ยเขมรเขา หนีตายเข้ามาฆ่ากันเองเนี่ยโอ้โหหิวโซผอมแห้งเข้ามาเนี่ยเราดูแลยังไงคือทหารเขาปฏิบัติหน้าที่ตรงนั้นเขาจะได้รู้ประวัติศาสตร์ก็เท่านั้นเองไม่ได้ล้ำแดนไม่ได้อะไรเลยเนี่ยกินขนมสนุกสนุกเลย
ทหารก็มานั่งดูแบบจริงจังถือว่าเป็นการพักผ่อนผ่อนคลาย